สวัสดีค่ะสาวๆ ทำอะไรกันเอ่ย โอ้ อันนี้ผักเสี้ยนนะคะ เราก็จะไปคั้นทำผักเสี้ยนดองนะคะ
จ้ะ
ผักเสี้ยนนี่เขาเรียกผักเสี้ยนอะไรแม่ <laughs> สาวๆเก็บผักเสี้ยนนะคะ มันจะเก็บยอดประมาณไหนแม่
อ่อนๆ
เนี่ยสมมติยอดนี่นี่
จ้ะก็เด็ดเอาแม่น่ะเด็ดเอาอ่อน
หักเปาะหักเปาะเลยนะแม่เนาะ
แน่แน่ลงอ่ะปัดหล่นละ
มันจะได้ไม่แก่
วันก่อนแม่บอกแหน่ลงแม่แหน่ลงไปว่าอะไร
แปลว่าอะไร แม่คำเฮาผัดว่าเนี่ยลงเสียนะ
จ้ะเราจะเด็ดเฉพาะที่เราเด็ดได้ ยอดให้มันกรอบ พอเด็ดเปาะก็คือใช้ได้ แต่ถ้ามันเหนียวนี่ก็คือ
มันเหนียวมันก็แข็งดิลูก
จ้า
กินบ่แซ่บ
แล้วถ้ามันมีดอกล่ะแม่
มีดอกมันก็แข็งแล้ว
แต่ถ้าดอกน้อยๆอ่อนๆนี่ได้เนาะ
พวงดอกมันแล้วโลดอ่ะ
เอาพวงดอกไปได้เลย ถ้าสมมุติว่าดอกมันออก
เออ
อ่อนๆนะคะ
เออ
นี่แหละค่ะวิถีเกษตรกร เป็นยังไงบ้างคะ เก็บผักเสี้ยน
เป็นคนเมืองเหนือเจ้า
แต่คนเมืองเหนือมาภาคอีสานมาเก็บผักเสี้ยน
จะได้ผักเสี้ยนไปกินเจ้า เพราะว่าเป็นคนอีสานแต่ไปอยู่เมืองเหนือเจ้า
จ้า
ทีนี้มาก็มาเก็บผักเสี้ยนนี่แหละดองเอาไปกินเชียงใหม่เจ้า เพราะว่าที่บ้านทำร้านค้าขายมาวิถีชีวิตอย่างนี้นะมีความสุขดี
จ้า
ได้ผักเสี้ยนไปกินด้วย
ล้างสักสองน้ำทิ้งน้ำนะคะ เนี่ย ผักเสี้ยนที่เราล้างไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้แม่ทำคั้นเป็นส้มผักเสี้ยนค่ะ ที่เอาไว้กินกับน้ำพริกกินกับป่นอ่ะจ้ะเดี๋ยวเราจะคั้นอันนี้เราเก็บมาได้ประมาณตะกร้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าราคาแล้วมันจะเหลือนิดเดียว
ตอนนี้เป็นการขั้นตอนแบบขั้นผักเสียนแม่นบ่แม่ มาตากแดดไว้เนาะให้มันสลดหรือว่าให้มันยุบอะเนาะ
เออ น้ำนี่เอาถิ่มด้วยนะ น้ำ
น้ำแรก
น้ำแรกน่ะน้ำขมมันจังที่ออกสีชมพูเพราะว่าขั้นเอาน้ำนี่ถิ่มแล้วเขาจึงค่อยขั้นน้ำสอง
อันนี้เอาน้ำใส่หน่อยนึงบ่แม่
ใส่ มันคั้น มันเฮาสะเด็ดน้ำแล้ว มันก็บ่มีน้ำแล้ว
คั้นจนให้มันเซาเลยบ่ ยอเลยบ่ หรือหยังเขาเอิ้น คั้นให้มันอ่อน
ให้มันนิ่ม ให้มัน แต่ว่าลำมันนี่แตกเด้เนี่ย เนี่ย
ว่าลำต้นมันแตก
ลำต้นมันแตก
คั้นให้มันอ่อนพุ่นละ อันถ้ามันคั้นบ่สลดดีมันก็ขม
ดูดิ เก็บมาตั้งเยอะแยะเลย เป็นกระจาดเลย สรุปได้แค่นี้ ไม่รู้ คั้นเสียสีเหลือเท่าไหร่ บ่รู้เด้อ แม่เป็นคนทำนะ อร่อยมาก
กินโลดเด้อ
ทำไปชุดหนึ่งแล้ว
แบ่งท้องเฮียไปส้มผักเสี้ยนเนี่ย
บ่ล่ะ
เมื่อวานคั้นไปรอบนึงแล้ว เมื่อเช้ากินสุดยอดเลย
เออ
กินกับขนมจีนแซ่บพอดีนะ
บ่ อยากให้ซิมเบิ่งมันส้มผักแป้นอยู่เด้ คันได้นั่นแล้วมันบ่คือผักเสี้ยนเด้ ผักเสี้ยนนี่อื่น
เอ๋ คุณแม่จ๋าทำอะไรคะ
มันต้องมีซีมบ่
คั้น
ส้มผักเสี้ยน
อ๋อ ผักเสี้ยนที่เราเก็บมาเมื่อกี้แล้วเราล้างแล้ว ล้างกี่น้ำแม่
สองน้ำ
อ๋อ ล้างสองน้ำเสร็จ แล้วเราคั้นไปถึงตอนไหน คั้นยังไงเราถึงจะรู้ว่ามันได้อะแม่
คั้นจนมันอ่อนหมดแล้ว
แต่ผักเสี้ยนมันก็อ่อนอยู่แล้วนะแม่เนาะ
เออ
แล้วเราคั้นแล้วเราใส่อะไรบ้างคะแม่
คั้น เออ เอาอันเกลือใส่หน่อย
จ้ะ
แล้วก็น้ำแรกนี่เอาทิ้งเด้
อ๋อ เราคั้นใส่เกลือ แล้วน้ำแรกที่คั้นใส่เกลือเนี่ยเอาทิ้ง
เออ
จ้ะ แล้วก็น้ำที่สอง
น้ำที่สองก็เอาไว้ มีชูรส มีเกลือ
มีชูรส มีเกลือ แล้วก็คั้นต่อไปเรื่อยๆ จนมันเรารู้สึกว่ามันนิ่ม
ข้าวเหนียว
เออ
จ้ะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนึ่ง
เออ
ตามปริมาณของรสมืออะค่ะ รสมือของคนทำ เขาจะกะออกว่าผักปริมาณเท่าไหร่ เกลือ
เฮาชิมเบิ่งว่ามันจางหรือมันเค็ม
อ๋อ น้ำนี่คือชิมได้เลย เพราะมันเป็นน้ำสะอาดนะคะแม่ จ้ะ อ๋อ ข้าวเราใส่เยอะไหมแม่ ข้าวสวย ข้าวสุก
ใส่จักเป็นปั้นหนึ่ง บ่ใส่เยอะดอกอันเนี้ย
จ้ะ เราคั้นเนาะ แล้วเราก็ใส่ภาชนะไว้ จ้ะ อันประมาณกี่วันแม่ได้กิน
สอง
2 วันก็ได้กินเนาะ พอคั้นใช่ไหมคะ ใส่เสร็จแล้วเนี่ย น้ำมันจะกลายเป็นสีชมพูนะแม่เนาะ
เออ
พอถ้ามันเป็นแล้วน้ำจะเป็นสีชมพู ใช่ไหมแม่
เออ
เดี๋ยวเรามาดูต่อนะจ๊ะ เวลากรอก
อันนี้ก็คั้นรอบสองแล้วนะแม่เนาะ
เออ คั้นเอา
รอบสองคั้นให้สลดแล้วก็ใส่เกลือ ใส่ข้าวนึ่ง ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว
เออ พอแล้ว เอาเท่านี้
แล้วก็ใส่ชูรส แม่เขาจะกะเองเนาะ เพราะว่าแม่เขาจะรู้เลย ไม่ต้องช้อนตวงช้อนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าแม่เขาทำบ่อยแล้วแม่เขาจะรู้
เออ แต่ว่าจางเค็มบัดเนี่ย แต่ก็ถ้ามันรสพอดีเฮาก็เอาเลย กรอกใส่ถุง เดี๋ยวมันน้ำสีชมพูขึ้นละ น้ำมัน
น้ำเริ่มเข้มข้นจะเป็นสีชมพูแล้วเนาะ เพราะว่าเขาใส่เข่ากับ
เออ มันเพราะว่าเอาน้ำมันเขียวมันออกเด้ บางยามเฮากินมันก็เป็นน้ำสีชมพู
แม่คั้นเสร็จแล้วแม่ให้ใส่ถุงใช่ไหม แม่ให้กรอกยังไง ไหนบอกสิ ให้เอาผักเสี้ยนใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปพอเหมาะเนาะ มันเป็นแล้วน้ำมันจะเป็นสีอย่างนี้นะคะ
เปรี้ยว กินได้เลย
จ้ะ อร่อยเลยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าคนชอบก็ซดน้ำได้เลย
แล้วแม่บอกให้ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง
จริงๆนะ ถ้ากินจริงๆ ซดน้ำได้เลย เพราะเราทำเองไง
สะอาดเนาะ
สะอาด
พาสเจอร์ไรซ์เรียบร้อย
น้ำที่น้ำดื่มอะ เราเอาใส่ แม่เอาใส่ ก็ตักให้มันพอประมาณเท่านี้
จ้ะ แล้วแม่สอนให้นัดมัดหนังยางให้ทำไง ใส่ลงไปอีก เออ ให้ขวางแบบนี้ แล้วก็พับสองรอบ แล้วก็มัดให้มันป่อง มันจะได้สวยงาม
ทำขายได้เลยนะ
ไหนโชว์สิ